วันนี้ผมจะพาคุณไปหาคำตอบเกี่ยวกับเพลงที่คั่นหนังสือ ถ้าเปรียบเพลงที่คั่นหนังสือเหมือนหนังเรื่องนึง หนังเรื่องนี้จะจบยังไง ใครจะเป็นตัวละครแบบไหนกันแน่ ใครจะเป็นที่คั่น ใครจะเป็นหนังสือ หรือว่าใครจะเป็นผู้อ่าน ไปฟังกันในคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นเลยมาพูดถึงสาเหตุที่ผมเลือกเพลงนี้มาทำคลิปกันในวันนี้แล้วกันเนาะ อย่างแรกเลยคือผมได้มีโอกาสฟังเพลงนี้หลายครั้งแล้วแหละ แต่ว่าไม่เคยได้ฟังจริงจังเลยจนจนวันหนึ่งอะครับ ได้มาใส่ in-ear ฟังแล้ว แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เพลงนี้มัน เพลงนี้มันเพราะว่ะ แล้วก็เพลงเนี้ยมันมีความพิเศษคือมันเป็น มันเป็นการ featuring กันระหว่างคุณ BOWKYLION แล้วก็คุณนนทนนท์นะฮะ ซึ่งค่อนข้างลงตัว เพราะว่าสองคนเนี้ยก็มีความสนิทสนมกันใน ในเชิงของเอ่อมนุษยสัมพันธ์อยู่แล้ว แล้วพอ พอมา featuring ร้องเพลงร่วมกันเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าเออมันมีความพิเศษ แล้วเพลงเนี้ยถูกเขียนเขียนด้วยคุณ BOWKYLION เองทั้งหมดนะฮะ แล้วรู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันเป็นการยกระดับการเขียนที่ค่อนข้างดีมากๆเลย เรามาพูดถึงเกี่ยวกับโครงเรื่องของเพลงกันบ้างแล้วกันเนาะ เอ่อ ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือถ้าเปรียบเพลงนี้เหมือนหนังเรื่องนึงใช่ไหม คือผมรู้สึกว่าเพลงทุกเพลงอะครับ มัน มันมีความเป็นมูฟวี่ในตัวอยู่แล้วครับ มันมีต้นมีกลางมีจบ แล้วก็มีข้อคิดจากเพลง ซึ่งในมุมมองผมอะมันไม่ต่างจากหนังแค่มันถูกย่อลงมา แล้วหนังเรื่องนี้น่าสนใจยังไงก็คือ ผมรู้สึกว่าการเขียนเพลงเพลงเนี่ยครับ มันเป็นการ มันเป็นการที่เหมือนให้ผู้ฟังอะพยายามเข้าใจในในเนื้อหาที่ ที่คุณโบกี้จะถ่ายทอดนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เกิดมาจากการฟังครั้งเดียวแน่ๆ ในการที่จะเข้าใจเพลงเนี่ย ผมค่อนข้างยอมรับว่าผมใช้เวลานานมากในการตีความเพลงนี้อะครับ กว่าจะเข้าใจมันละเอียดในมุมมองของผมเองจริงๆอะว่าเออเพลงเนี้ยสุดท้ายแล้วผมตกผลึกมันออกมายังไง ก่อนจะไปทำลายเรามาพูดถึงตัวละครในเพลงนี้กันก่อนละกัน ตัวละครแรกเลยคือหนังสือฮะ หนังสือเป็นตัวละครกลางที่ ที่ค่อนข้างมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับทั้งตัวที่คั่น และก็ตัวผู้อ่านฮะ โดยตัวละครในในเพลงเนี่ยครับจะมีสามตัวก็จะมีหนังสือที่คั่นแล้วก็ผู้อ่าน โอเค แล้วแต่ละอย่างมันเกี่ยวข้องกันยังไงเดี๋ยวเราไปไทม์ไลน์กันดีกว่า มาเริ่มกันที่ verse แรกแล้วกันฮะ เขาเริ่มเพลงมาด้วยคำว่าเจ้าตัวอักษร หนังสือที่เขาถือไว้เพื่ออ่าน ยากที่จะคาดเดาว่าเขาตั้งใจหรือมองผ่าน ผมมองว่ามุมเนี่ยเขาเล่าที่คั่นนะครับ เป็นคน เป็นคนเล่ามุมนี้ว่าหนังสือเล่มเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งหรือว่ามีมีคนคนหนึ่งอะครับ ถือไว้เพื่อที่จะอ่านมันแต่ว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาตั้งใจจะอ่านมันหรือว่าแค่แบบอ่านผ่านๆอะไรเงี้ย มันเปรียบเสมือนกับผมให้ให้ผู้อ่านเป็นผู้ชายหนึ่งเนาะ ให้หนังสือเป็นผู้หญิงแล้วก็ให้ที่คั่นเป็นผู้ชายสองแล้วกัน มันเปรียบเสมือนกับว่า ผู้ชายคนหนึ่งอะครับ กำลัง สนใจผู้หญิงคนหนึ่งอยู่แต่ว่า ก็มีอาการออกมาเลยนะว่าสนใจอะแต่ว่าเราไม่รู้ได้เลยว่าว่าเขาอะสนใจแบบจริงจังหรือว่าแค่แค่มองผ่านเล่นๆอะไรแบบนั้นนะครับ ต่อมาเนื้อเพลงจะบอกว่าใจฉันอยากเรียนรู้เล่มที่ดูว่าน่าอ่าน ทิ้งเธอไว้บางตอนเจ้าหนังสือดูช่างทรมาน เอ่อ มุมมองผมอะไอ้คำว่าใจฉันอยากเรียนรู้เล่มที่ดูว่าน่าอ่านอะ มันคือมันคือความรู้สึกของ มุมมองของผู้อ่านแล้วกันว่ารู้สึกว่า หลงไหล หนังสือเล่มนี้จังเลยหรือว่า หลงไหลในตัวผู้หญิงคนนี้จังเลยแต่ว่าก็ยังมาทิ้งมันไว้บางตอนอะ หนังสือมันก็เลยแบบ รู้สึกทรมานอะไอ้คำว่าทิ้งเธอไว้บางตอนเจ้าหนังสือดูช่างทรมานอะ อันเนี้ยผมมองว่ามันเป็นมุมมองของที่คั่นละที่รู้สึกว่าหนังสืออะทรมานเพราะว่า รู้สึกว่า อยากที่จะถูกอ่าน เปรียบเสมือนกับ ผู้หญิงคนเนี้ยครับเกิดความรักกับผู้ชายหนึ่งละแต่ว่าผู้ชายหนึ่งอ่ะยังให้ความจริงจังหรือว่าให้ความมั่นใจกับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ครับ ต่อมาเป็นท่อน pre hook นะฮะ pre hook เนี่ยผมมองว่ามันเป็น สายตาของผู้คั่นที่มองเข้ามาครับ อ่านเธอเพียงครา เข้าใจเธอแค่บางหน้าปิดตายเก็บไว้ไม่เคยรักษา มันคือมุมมองของของที่คั่นที่คั่นคือผู้ชายสองที่ ที่เฝ้ามอง หนังสือตลอดเวลาแล้วก็รับรู้ว่าผู้อ่านอะ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับหนังสือนี้เล่มนี้มากขนาดนั้นนะครับ แล้วจะต่อด้วยเนื้อเพลงว่า เมื่อเขาจากลาฉันยังคงคั่นไว้ทุกคืนวันคั่นเวลา เอ่อมันค่อนข้างชัดเจนว่า สถานะของที่คั่นก็คือมาเพื่อคั่นเวลา ระหว่างที่ผู้อ่านไม่อ่านซึ่งบทบาทเนี่ยครับมัน มันเป็นบทบาทที่ที่ยอมรับได้ครับที่ยอมรับได้ในที่นี้คือบางทีที่คั่นอาจจะรู้สึกว่า อยากให้หนังสืออะ ไม่ถูกอ่านโดยผู้อ่านจังเลยหรืออยากให้ผู้อ่านอะกระทำต่อหนังสือแบบไม่ดีแบบเนี้ยต่อไปเพื่อเพื่อรอโอกาสที่จะได้เข้ามาคั่นเวลาครับ แล้วมันยิ่งถูกสนับสนุนในท่อนฮุกที่ว่าแค่เพียงชั่วคราว ลืมสายตาของเขาก่อน พบกันบางตอนอยู่บางช่วงเวลา คือที่คั่นอะรู้สถานะตัวเองดีว่าตัวเองอะไม่มีทางเป็นหนึ่ง แต่ว่า ก็คงขอได้ไหมว่า ระหว่างที่ ที่ที่คั่นอะได้มีโอกาสอยู่ตรงนี้อะครับ ขอให้ลืมผู้อ่านไปก่อนได้ไหมให้ใช้เวลากับที่คั่นได้อย่างเต็มที่อะครับ มันเป็นฟีลที่แบบ เออขอได้ไหมอะลืมสายตาของเขาคนนั้นไปก่อนอะเพื่อให้ฉันอะใช้พื้นที่ตรงนี้ของฉันอย่างเต็มที่อะ ถึงแม้ว่ามันจะแค่ชั่วคราวอะแต่ว่ามันก็คงเป็นความสุข ความสุขใหญ่ๆของฉันเลยก็ได้แล้วเรามาพบกันใหม่ตอนที่ถ้าเขาอ่านเธอไม่จบ ก็จะพบฉันคั่นระหว่างหน้าไปเรื่อยๆ แต่ถ้าวันไหนที่เขาอ่านเธอไม่ละสายตา วันนั้นก็คงต้องลาก่อนก็คือมันจะไม่มีชั้นเข้ามาคั่นตรงกลางได้อีกแล้วอะ มันค่อนข้างคมคายแล้วก็ค่อนข้างรู้สึกว่าท่อนที่ถ้าเขาอ่านเธอไม่จบคงจะพบฉันคั่นระหว่างหน้า วันที่เขาอ่านเธอไม่ละสายตาวันนั้นคงต้องลาก่อน เออมันเป็นมันเป็น ผมรู้สึกว่าที่คั่นรู้จุดยืนของตัวเองดีมากเลย คืออาจจะอยู่ในความหวังเล็กๆซึ่งอาจจะหวังลมๆแล้งๆก็ได้แต่ว่า ก็รู้ว่ามันคงมีสักวันแหละที่ ที่วันหนึ่งอ่ะมันคง ไม่มีโอกาสได้มาคั่นตรงนี้แล้วด้วยซ้ำอะครับแต่ว่าระหว่างนั้นก็ขอเก็บเกี่ยวความรู้สึกตรงนี้ให้ได้มากที่สุด ท่อน verse ที่สองนะฮะ ต่อให้รักแค่ไหนแม้จะดีเท่าไหร่ ไม่มีสิทธิ์ได้ครอบครองบทกวีที่ไม่คล้องจอง คำว่าบทกวีที่ไม่คล้องจองอะสำหรับผมนะครับอันนี้ผมตีความว่า มันเปรียบเสมือนกับ ความรักเนี่ยครับ มันมันไม่มีทางที่จะเข้ามาโคจร เป็นเป็นเนื้อคู่กันได้หรือว่าเป็นหนึ่งเดียวกันได้ครับ มันมันคงเป็นบทกวีที่ไม่คล้องจองแต่ว่า มันก็คงมีไว้เหมือนแบบเออแค่มีไว้ก่อนอะไรเงี้ยมีไว้คั่นระหว่างระหว่างกลอนกลอนนึงเพื่อให้กลอนมันสมบูรณ์แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้คล้องจองนะอะไรเงี้ย ต่อมาใช้คำว่าแม้จะนานเท่าไหร่ก็เต็มใจจะรักการอ่านอยากใกล้เธอนานๆ คือมันคงเป็นความรู้สึกของที่คั่นที่แบบ เออ เลิกหวังอะฮะก็คือแบบเหมือนรู้ตัวเองแล้วอะ คือมันก็ไม่ได้หวังมากขนาดนั้นแล้วก็แทบจะไม่มีหวังแล้วแต่ว่า ก็เต็มใจที่จะอยู่ในแบบเนี้ยเพราะว่ามันอยากที่จะได้ใกล้ชิด มากที่สุดเท่าที่ เวลาจะให้ได้อะครับ ต่อมาเป็น pre-hook สองนะครับเขาจะเริ่มด้วยคำว่าอ่านใจเพียงคราแต่หนังสือไม่อาจเรียกหาผู้อ่านหมื่นล้านความปรารถนา อ่านใจเพียงคราเนี่ยผมมองว่า มันเป็นมุมมองของที่คั่นอะที่มองมาที่ผู้อ่านว่า เออ มึงอะอ่านหนังสือแค่เป็นครั้งคราวเว้ย หนังสืออะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะไรจากจากผู้อ่านได้เลยแต่ว่าผู้อ่านอะเลือกได้ว่าจะหยิบหนังสือเล่มเนี้ยมาอ่านมาอ่านตอนไหนก็ได้เหมือนแบบเอออยากอยากเจออยากเจอวันนี้อยากเจอเธอว่ะ หรืออยากคุยด้วยว่ะก็ก็ทักมาหรือว่านัดเจออะไรเงี้ยแต่ผู้หญิงอะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องด้วยซ้ำว่า ว่าวันนี้ฉันอยากเจอเธอนะวันนี้ฉันอยากอย่างงู้นอย่างนี้นะเหมือน ผู้หญิงจริงๆแล้วอาจจะเป็นที่คั่นของผู้อ่านก็ได้ โอเคเนื้อเพลงต่อมาก็ก็จะให้ความรู้สึกคล้ายๆเดิมเดี๋ยวเราไปกันที่เอ่อท่อนบริดจ์เลยแล้วกันท่อนแยกนะครับ ท่อนแยกเนี่ยเป็นท่อนที่ผมใช้เวลาตีความค่อนข้างนานเพราะว่ามันแอบตีความยากมากๆประมาณนึง เป็นดั่งบทความที่คั่นเอาไว้แสนนานจนลืมอ่านไป หากเธอแค่ทำเพียงได้ยินในสิ่งที่ฉันไม่เคยได้กล่าว อันเนี้ยผมมองว่ามันถูกเขียนได้โคตรลึกเลยอะแบบลึกจริงๆอะ เป็นดังบทความที่คั่นเอาไว้อะ ให้ผมตีความในตัวของผมเองนะผมมองว่า จริงๆแล้วที่คั่นอะแม่งไม่ได้เป็นที่คั่นเว้ยแต่จริงๆแล้วกูก็มีบทความในในในความเป็นที่คั่นของกูอะ กูอาจจะเป็นหนังสือเล่มนึงที่ไม่ถูกอ่านก็ได้อะ ไม่ถูกหนังสืออ่านอะหนังสือจริงๆอาจจะเป็นผู้อ่านสำหรับสำหรับที่คั่นอะ คือผู้หญิงอะ กลับกันคือผู้หญิงอะอาจจะเป็นผู้อ่าน แต่ว่าที่คั่นอาจจะเป็นหนังสืออะ ที่ผู้อ่านที่เป็นผู้หญิงคนเนี้ย ก็จะเลือกมาอ่านผู้ชายสองอะแค่บางคราเหมือนกันอะ มันคือการกระทำซ้ำซ้ำซ้อนที่จากผู้ถูกกระทำกลายมาเป็นผู้กระทำอะครับ ส่วนประโยคที่ว่าหากเธอแค่ทำเป็นได้ยินในสิ่งที่ฉันไม่เคยได้กล่าว ผมว่ารู้สึกว่าประโยคเนี่ย มันคือสิ่งที่ที่คั่นพยายามจะบอกว่า ความในใจของฉันอะฉันคิดว่าเธอมันรู้อยู่แล้วเว้ย แต่ว่าฉันน่ะไม่เคยจะพูดออกไปหรอกเพราะว่าพูดออกไปมันก็ไม่มีผลอะไร แต่ก็หวังว่าเธอจะรับรู้นะอะไรประมาณนั้นหากเธอแค่ทำเพียงได้ยินในสิ่งที่ฉันไม่เคยได้กล่าว สุดท้ายจะเป็นท่อนเธอบอกรักปากเปล่าแต่ว่าเขาเฝ้ารอตลอดกาล เธอผมยกให้เป็นหนังสือแล้วกัน เธอบอกรักปากเปล่ามันเหมือนกับว่า แสดงความรู้สึกออกมาว่ารักอะแต่ว่ามันมันไร้จิตวิญญาณของความรักอะครับ แต่ว่าเขาเฝ้ารอตลอดกาลอะคำว่าเขาในที่เนี้ย ผมรู้สึกว่ามันคือที่คั่นเว้ย ที่ว่าเฝ้ารอตลอดกาลอะมันคือภาวะของคนที่หวังในสิ่งที่ไม่มีวันได้อะครับ โอเคเดี๋ยวมาเรามาสรุปการตีความเพลงนี้ทั้งเพลงโดยมุมมองของผมแล้วกัน คือหนังสือเปรียบเสมือนผู้หญิงคนหนึ่งอะครับ ที่แอบรักหรือว่าที่รัก ผู้ชายคนหนึ่งอยู่อะครับ แต่ว่าความสุขที่ได้มามันเป็นความสุขที่ ที่ไม่ได้ ที่ไม่ได้เป็นตัวจริงขนาดนั้นนะครับมันมันเหมือนกับว่า ต้องใช้ที่คั่นน่ะเพื่อเป็นการเลี้ยง ชีวิตต่อไปให้ได้เพื่อรอจะไปเจอกับความสุขอีกแบบนึงอ่ะมันเหมือนกับทุกครั้งที่ไม่ได้อยู่กับผู้อ่านหรือว่าไม่ได้ถูกอ่านอ่ะมันจะเป็นทุกข์นะ ก็เลยจะต้องมี สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจซึ่งนั่นคือที่คั่นที่คอยเข้ามาช่วยไว้ในในคราที่ผู้อ่านไม่ได้กระทำการอ่านนะครับ ต่อมาผมขอพูดในความรู้สึกของผู้อ่านบ้างแล้วกัน จริงๆแล้วว่าผู้อ่านอะ อาจจะแค่มองมองหนังสือเป็นแค่ที่คั่นเวลาก็ได้ ผู้อ่านอาจจะไม่ชอบอ่านหนังสือก็ได้หรือจริงๆแล้วผู้อ่านอาจจะเป็นคนที่อ่านหนังสือเล่มอื่นจบไปแล้วแต่ว่าแค่ต้องการ หนังสือบางเล่มมาอ่านแบบฆ่าเวลาอะไรเงี้ยครับเหมือนหรืออาจจะแบบผู้อ่านอะชอบดูหนังก็ได้แต่ว่าเออบางครั้งก็อยากอ่านหนังสือเล่นๆบ้างอะไรเงี้ย มันมันคงเปรียบเทียบได้ประมาณนี้ครับถ้าเปรียบกับชีวิตจริง ผู้อ่านอะอาจจะมีแฟนแล้วก็ได้หรือว่าอาจจะมีคนที่จริงจังแล้วก็ได้แต่ว่า อาจจะเอาหนังสือไว้เป็นกิ๊กหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของความรู้สึกของผู้ของตัวหนังสือเองเลยครับ มันก็เลยเปรียบเทียบได้ว่า ตัวหนังสือแล้วอ่ะจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่ของคั่นเวลาสำหรับผู้อ่านก็ได้ครับเพราะว่าผู้อ่านไม่ได้ ไม่ได้ต้องการที่จะอ่านหนังสือขนาดนั้นนะครับเขาอาจจะชอบดูหนังมากกว่าอะไรเงี้ย สุดท้ายมาสรุปความรู้สึกของที่คั่นกันบ้างแล้วกันเนาะ เพลงเนี่ยถูกถูกเล่าผ่านที่คั่นเป็นหลักเลย ที่คั่นก็คือที่คั่นเวลาอันเนี้ยเราเรารู้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าในในเนื้อหาที่ว่าเป็นดังบทความที่คั่นเอาไว้ แสนนานจนลืมอ่านไปอ่ะ มันทำให้ผมมารู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะที่คั่นอ่ะมันไม่ได้เป็นแค่ที่คั่นเว้ย จริงๆแล้วที่คั่นมันอาจจะเป็นหนังสือเล่มนึงก็ได้ หรือว่ามันอาจจะเป็นบทความบทความนึงที่ที่ถูกเขียนอยู่ในที่คั่นหนังสืออะแต่ว่าเวลามันถูกเข้ามาคั่นอ่ะหนังสืออ่ะไม่ได้เลือกที่จะอ่านอย่างจริงจัง หรือว่าไม่ได้เลือกที่จะเข้าไปไปรับรู้ความรู้สึกของของผู้ชายสองหรือว่าที่คั่นอย่างจริงจังเลยครับ อาจจะแค่รู้สึกว่าเป็นเป็น friend zone ไหมหรือว่าอาจจะแค่รู้สึกว่าแค่อยากรู้สึกดีอะครับ อยากมีคนเดินด้วย อยากมีคนคนทำอยากมีคนทำดีด้วย เพราะว่าไม่สามารถได้รับจากคนที่ตัวเองรักได้ ก็เลยก็เลยขอได้รับจากคนที่รักตัวเองแล้วกันอะไรเงี้ย ผมเลยรู้สึกว่าที่คั่นน่ะมันคือบทความหรือหนังสือที่มีความหมายมากๆเหมือนกัน เปรียบกับคนคนหนึ่งอ่ะที่ก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันน่ะแต่ไม่ได้ถูกรับการเปิดอ่านจากตัวหนังสือหรือว่าตัวผู้หญิงคนนั้นเลยครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอขอทิ้งท้ายด้วยคำคมละกันประจำช่องนะฮะ ความรักของฉัน มันคงเป็นได้แค่ช่วงพักสายตา และไม่มีทางเป็นบทหลักของเรื่องราว ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบด้วยนะครับผมนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับแพล่มเพลงด้วยนะฮะ อยากให้ปรับปรุงเนื้อหาตรงไหนหรือว่าหัวข้อไหนที่อยากให้หยิบมาพูดคุยเพิ่มเติมก็แนะนำกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับผมนะฮะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ก่อนหน้านี้และขอบขอบคุณทุกการกดไลค์ด้วยนะครับผมนะฮะ คอมเมนต์มาพูดคุยเกี่ยวกับการตีความในแบบของคุณได้นะครับผมว่าคุณมองว่าที่คั่นหนังสือเนี่ยถ้าตีความในในมุมมองของคุณแล้วมันเป็นยังไง หรือว่าแชร์เรื่องราวการเป็นที่คั่นหรือเป็นหนังสือหรือว่าเป็นผู้อ่านของคุณได้นะฮะ ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงครับ